ดึงบอลแล้วให้กับ มาลอนครับ มาลอนซิวา เปิดบอลพุ่งๆตรงนี้ไม่ผ่านสุประวีครับ สกุลชัย ดึงบอลแรกแล้ว <laughs> คืนบอลตรงนี้มีเสียวหน่อยๆครับ สุประวีมีประทัง ให้กับสุขพร สุขพรพยายามที่จะหนีบอลได้เปรียบครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ สกุลชัย กลับมาที่เซริโอดอสซันโตสครับ บอลมาอยู่ที่ปาคยุนวู ขึ้นขวาดูครับทางฝั่งของอานนท์ อานนท์โดนกันตพลบีบเข้าหาเล่นกับเพชรรัตน์ครับ แกะได้สวยเลยครับตรงนี้ เพชรรัตน์ บอลให้กันแม่นเลยครับ ไซมอนเดียทะลุช่องสวยด้วยครับลูกนี้ไม่ล้ำโอ้โห แล้วยิงไม่ตรงกรอบด้วยครับเดี๋ยวดูอีกทีครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำครับจังหวะนี้ครับโอ้แต่เขาทำสวยมากนะครับ
โอ้จังหวะนี้ที่ พูดถึงเรื่องการเข้าทำนี่ถือว่าดีมากๆครับโอ้จังหวะนี้ ค่อนข้างชัดเจนครับเรื่องล้ำหรือไม่ล้ำนะครับ แต่ก็โอ้น่าเสียดายครับ คือต้องยอมรับว่าเรื่องสัญญาณกับเสียงนกหวีดก็พุ่งขึ้นมาก่อนที่เกรกจะยิงนะครับถ้าไม่มีเสียงหรือสัญญาณขึ้นมานี่เขาอาจจะยิงเข้าก็ได้นะครับจังหวะนี้